สวัสดีครับ มาพ้อกับหนุ่มนาในคนเก่ากับเป็นคนเดิมครับ มื้อนี้มีเมนูมาฝากพี่ตอนน้อง เมนู อยู่หลุมลึก ขอบคุณ เอฟ ซี ทางร้อยเอ็ดครับเพิ่นฝากหนูมาให้มื้อนี้ เพิ่นฝากหนูมาให้เพิ่นว่าย่าง หนู ย่างหนูกินให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวขอเพิ่มแสงครับ โอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไส เช้านี้ วานเขาวานน้ำครับช่วงนี้ เหลืองๆแอมเต็มเลยพี่น้อง สูตรมักสูตรหยังกับเรในเบิ้งครับ มือกล่องเพิ่นก็ฮอกก็ว่าง <laughs> เอาบ่ว่ากันครับ เอาไหมพี่น้องขอเบิ้งอีกจังหน่อยไง แบบเหลืองครับเพิ่นฝากมาให้หกตัวครับพี่น้อง เพิ่นว่าย่าง อันเหลืองๆกินให้เบิ้งเลยนะหนุ่มนาในเพิ่นว่า ขอมาจัดให้ครับบ่ยากครับ จังไหนจังไปถาเบิ้งตอนมันสุกครับมันสิใส่เวลาแน่พี่น้องเดี๋ยวจังถาเบิ้งตอนมันสุกครับเขามาส่งมาใกล้ครับใกล้แล้วล่ะแต่ว่ามันสุก ครับ เหลือง อ้อยต่อยครับ ไอ้แฮมพูดหนังมันเบิ่งพูด เห็นบ่มึงกล่องเห็นบ่
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ มันเลี้ยงมันจะแสบ
ฝีมือเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แบบเหลืองขนาดครับ หกชีวิตครับมัน ใกล้แล้วล่ะครับใกล้แล้วใกล้สิได้เบิ้งแล้วล่ะครับพี่น้อง ใกล้ไปหอดไปถึงแล้ว อดเอาอีกจักหน่อยครับ โอ้ยเหลืองอีหลีสุดยอดดีจะว่าบ่มือกล่องจะว่าบ่คักบ่จะว่า
โอ้ยคักเนี่ย
โอ้ยแต่ว่าเสียดายแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดสูตรให้พี่พี่น้องเบิ่งเนาะ เจ้าแล้วมาซ่าหลาย
เออบ้างได้เฮ็ดสูตรให้เบิ่งเด้อพี่น้องสูตรโบราณอยู่บ่นี่
สูตรโบราณ จำว่าล่ะบอกโบราณไปก่อนแล้วข่อยนั้น มาครับพี่น้องมานี่สุกแล้วครับสุกแล้ว สุกเรียบร้อยครับ เหลืองแอมเต็มดีขนาด เหลืออีกสามมันสุกครับ สามนี่สุกแล้ว ฝากพี่ตอนน้อง ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับ มาครับบอหลายสำหรับนุ่มนาในดันครับดันดัน ใส่กับนุ่มดำปื้อครับมันนี่ ดันนุ่มดำปื้อมาดีครับนตี้ดีเขา เอฟ ซี แน่
นี่ครับเริ่มเปิดครับ
มีเท่าไหร่วะ เดี๋ยว สำเร็จเนาะ เอ้ย ครับครับครับ ครับบอบอมือกล่องเจ้า
บ่ว่ามือกลองดันเด้
เฮ้ย
กลองดันเนื้อย่างแล้ว
คลิปได้มิตรดัน
โอ้คือดันก่อนละมือดาวบ่
ดำปืนหิวไร เธอแหลกในชีวิตว่าสันดำปือว่ะ แบบหอมครับ ครับ มันหอมมันมัน เขาจะเอาไปเฮ็ดยังไงก็เอาก่อนนี่มือเกาะเขาเอาไปซ้ำตอกบอกขึ้นเลย
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าไปก่น ก่นบ่ได้เขาเจ้าไปสั่นเอาหั้นแหละ
อืม
เงินผู้เพิ่นไปหาหาได้จั่งใดเทื่อละสิบกว่าโตแหล้ว
ได้เนาะ บ้านนุ่มนั่นไหนบ่มีดอกยำนี่ เหลือเลยแหละ แบบกรอบเอง
คักอยู่บ่ว่าดำปื้อ
นะครับ แซ่บ มัน อืม
แซ่บปะ
เนื้อนุ่มดี
เนื้อนุ่มดี
โอ้ยเนื้อจับ
ตอนกินแรกบ่กล้ากิน แบบกรอบแบบหอมเนาะ นูนหน่อยครับ พอดีขนาด ลูกก็พอดีพอยำมัดดูเลย มันฮะ เรื่อง
เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง
ดูเบื่องาม ครับ ฮะ โอเคครับพี่น้องครับฝากพี่ตอนน้องมาซ้ำเลยครับเดี๋ยวสิขออนุญาตสู่ต่อกับทีมงานครับ ยังไงกะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่อง นั่นแรงชาแนล ฝากเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับเมนูนี้น้ำมันใน ฝากพี่ตอนนี้ของซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับ กระปื้อ
สวัสดีครับ